ครับผม Jcoop นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ก็คืออาชีพ Magician นะครับ หรือ Mage ที่เรารู้จักกันนะครับในเกมFantasy Life นะครับ ก็เนื่องจากว่ามีคนดูถามนะครับว่า Magician เนี่ยมีอะไรบ้างจะทำคลิปวิดีโอไหมวันนี้เราอธิบายให้ฟังกันครับ สั้นๆง่ายๆครับ ตอนนี้อาชีพ Magician ผมอาจจะยังไม่ได้เก่งมากครับ ก็จะมีหลักๆก็คือ skill นี้ครับ skill Arcana นะครับ ที่เพื่อนๆเห็น Arcana Art นะครับ Arcana Art เป็น skill ที่ใช้โจมตี monster ก็คือท่าสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นท่าชาร์จนะครับ ส่วนการโจมตีเบาสามารถโจมตีด้วยเวทแบบนี้ได้นะครับ ถ้าในกรณีเพื่อนๆนะครับ โจมตีแบบนี้นะ แล้ว monster เข้ามาระยะใกล้กดสามเหลี่ยมครับ มันจะกระทืบพื้นแบบนี้ครับ เป็นวงเวทโดนรอบตัวนะครับ นี่ผมไม่น่าจะสู้ได้ครับ ส่วน skill สามเหลี่ยมครับ ก็จะใช้ท่านี้ได้ครับ ก็ยังมี buff ที่สามารถ buff ใส่ตัวเองนะครับ อย่าง Arcana Guard หรืออีกท่าหนึ่งครับ ที่เรียกว่า Arcana Barrier ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อันนี้สามารถ buff ให้เพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็มี skill heal ครับ Arcana Heal นะครับ เลเวล2นะ เหมือนที่เพื่อนๆเห็นนะ Arcana Heal นะครับ เราก็จะใช้ได้ปุ๊บ อันนี้คือ Black Hole ครับ คือถ้าไม่ตาย ก็เอาไว้หยุดการโจมตีหรือหยุดคู่ต่อสู้ได้นะครับ หลักๆแล้วครับ Mage มี skill heal ได้ก็ต่อเมื่อคุณมี skill ที่กดชาร์จสามเหลี่ยมนะครับ หรือ ถ้าชาร์จใหญ่นะครับ ถ้านี้มี เรียกว่าไงนะ แป๊บหนึ่งนะ นอน <laughs> โอเค อ่ะ ถ้าชาร์จสามเหลี่ยมนะครับ ที่เป็นท่าโจมตีนะ หรือที่เรียกว่า ถ้าเพื่อนๆใช้ปกติเนี่ย ถ้าสี่เหลี่ยมมันจะเป็น Arcana Art อย่างนี้ครับ มันจะเป็น Arcana Art Mystic นะครับ ถ้าชาร์จสามเหลี่ยมนะครับ เป็นลักษณะการโจมตีหนึ่งเป้าหมายนะครับ อันนี้ไม่ตีหลายเป้าหมายนะ การชาร์จตีหนึ่งเป้าหมายนะครับ ส่วนท่า R1 หรือ ท่าที่เอาไว้ใช้ฟื้น ค่า SP นะครับ จากบ้านเรียก Regen SP นะครับ เป็นท่าเฉพาะของนักเวทครับ มีเฉพาะนักเวทเท่านั้นที่ใช้ได้นะครับ แค่กด R1 เฉยๆเราสามารถฟื้น SP ได้ เร็วขึ้นกว่าปกตินิดหน่อยครับ ก็คือเอาไว้ทำให้เราใช้เวทได้ต่อเนื่องนั่นเอง ถามว่าดีตรงไหนก็ สำหรับช่วงต้นๆที่เรามี SP ไม่มากมันก็ใช้งานได้ครับ สะดวกดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเพื่อนๆ ถ้าใครอยากลองเล่น mage แนะนำว่าให้ ลองทำยาครับ ถ้าเกิดไม่ทำยา คุณก็ ต้อง เล่นอาชีพอื่นดูครับ อย่าลองเลยครับ mage อันตรายมาก สำหรับ support mage เป็นอาชีพที่ support เพื่อนได้ดีนะครับ บอกเลย เวลาเล่นออนไลน์ เพื่อนๆอาจจะต้องการ mage แต่เวลาเล่นโซโล่ครับก็จะลำบากนิดนึง ถ้าไม่มี buddy แต่ถ้าคุณมี buddy ด้วย คุณจะเล่นง่ายขึ้นกว่านี้ครับ โอเค วันนี้ skill หลักๆ ก็จะมีเท่านี้ครับ ส่วนเรื่อง จังหวะ skill นะครับ หรือช่องว่าง ระหว่างการชาร์จ หรือ skill ที่เป็นท่า sup arm เพื่อนๆลองไปหาดูเอาเองนะ สนับสนุน กับผมได้นะครับ ที่ช่อง Co-op Gamer นะครับ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย